วันนี้เราไปดูนะครับว่าเจ้านายเป็นยังไงครับ เห็นร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยครับ
โอ้
โอ้โห
ยลงยังไม่ตายนะยังอยู่ยังไม่ตายนี่พอค่อยแลบลิ้นออกมาซื่อๆ
เป็นหยังคือไห้นัด ตัวเป็นหยังโอ้ลุงนั่งกินเข่าวอยู่
กะ มันนอนอ้าขาแลบลิ้นออกนี่พี่มันนอนจังซี่
ไห้เลยบ่บันตัวน่ะ
แล้วมันเหมือนตายอ่ะ
โอ้ยลุงก็ตกใจนะครับ
ก็เลยลูบดู
นี่เจ้าหลงนะครับ
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังอยู่ยังอยู่
ลุงกำลังนั่งกินข้าวอยู่ได้ยินเสียงเจ้านายนะครับร้องไห้ใหญ่เลย ลุงก็นึกว่าเป็นอะไรนะครับ รีบมาใหญ่เลยนะ
ไอเราก็เห็นมันนอนอ้าขาอยู่แล้วก็แลบลิ้นออกมาแล้วก็นึกว่า
โอ้โห
ตาย ยังไม่ตายนะฮะยังอยู่ยังอยู่
ตกอกตกใจหมด
นี่มีโคตรดัง
กินข้าวอยู่ต้องรีบมาเลยนะครับ นี่ครับ เจ้าหลงเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ <laughs> นี่ครับ
มันไม่ได้แล้วหน้าหลงมันไม่ได้แล้ว
โอ้โห ไอ้หลง
โอเคนะฮะ
เมื่อกี้นี่แกน่ะ โอ้โห พอๆกันกับเจ้านายแกเลยนะ
เนี่ยมันนอนท่าเนี่ยแล้วพี่จะให้ผมคิดยังไงเนี่ย
นี่ โอ้มันจริงๆเลยครับ ดูท่าไอ้หลงนอนดูดิ
เนี่ย
โอ้โห
ไหนครับ
เห็นไหมมันเหมือนตายไหมล่ะ
มันสุดๆไปเลย
โอ้โห action เยอะครับ
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เจ้าหลง มันแกล้งนะครับ มันแกล้ง
นอนเฉยๆก็
เจ้านายมันนะครับ
ไม่ได้แลบลิ้นออกมาเหมือนตายเลย
เจ้าหลงเป็นเหตุสังเกตได้
น่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโชว์อีกแล้ว
นี่ เอาหน่อยหลงเอาหน่อย
บ้าพยานจะว่าใครตายอีกแล้ว
นะ นี่นะครับ เมื่อกี้เห็นเจ้านายนะครับร้องห่มร้องไห้เลย
ไอ้ลงเอ้ย
โอ้โห ไอ้หลงนึกว่าไอ้หลงไปแล้วนะครับ แต่ที่ไหนได้ไอ้หลงยังอยู่นะครับ
ยังอยู่นะลูก
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอเคยังไม่ตายอยู่พอเขายังอยู่ยังอยู่
โอ้ตกอกตกใจหมด
อีหยังวะ
โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับ โชคดีและสวัสดี